เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านสไตล์ทรงไทยครับครึ่งไม้ครึ่งปูน ก็กึ่งกึ่งทรงไทยครับไทยประยุกต์อะไรประมาณนี้ครับ มีเนื้อที่211 ตารางวาครับหลังนี้พื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ211 ตารางวาปลูกบ้านเลยก็ยังเหลือที่ไว้ปลูกผักปลูกสวนผลไม้ทานกันได้ บ้าน2ชั้นครับ ชั้นล่างเป็นปูนก่อฉาบอย่างดีชั้นบนเป็นไม้สภาพดีพร้อมอยู่ได้เลย มี2ห้องนอน2ห้องน้ำครับมีห้องครัวและก็มีห้องโถงพื้นที่ว่างครับ รีวิวดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับมีรั้วรอบขอบชิดพื้นที่เหลือๆท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีบ้านสวยราคาถูกเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานพัดลมดูดอากาศมีให้ครบๆชั้นบนไม้เนื้อแข็งยังสภาพดีอยู่นะครับยังสวยไม่ผุไม่โทรมนะครับ พร้อมอยู่ได้เลยติดถนนลาดยางทำเลดีเดินทางสะดวก มีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยกันนะครับไม่เปี่ยวไม่ร้างครับพิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลบางพระครูอำเภอนครหลวงครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้นะครับ ตัวที่ดินห่างจากกรุงเทพแค่70กิโลเมตรเท่านั้นเองเดินทางสะดวกชั่วโมงเดียวก็ถึงนะครับ เปิดขายที่ราคา 2,850,000 บาทนะครับหลังนี้ 2,850,000 บาทบ้าน2ชั้นพร้อมที่ดิน211 ตารางวา สนใจติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ